สวัสดีครับ พบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวง ของผู้ที่เกิดปีกุนนะครับดวงสิบห้าวันนะครับหลังจากที่ท่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับก็เป็นพลังดวงเกี่ยวกับการงานการเงินแล้วก็เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวเฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านชาวปีกุนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับทุกท่านชาวปีกุนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมานะครับก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวปีกุนนะครับดวงสิบห้าวันนะครับหลังจากที่ท่านชมคลิปนี้พลังดวงในเรื่องการงานการเงินในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะถ่ายทอดพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทางนะครับว่าช่วงสิบห้าวันดังกล่าวนี้นะครับชาวปีกุนนะครับจะเป็นไปในแนวทางใดบ้างนะครับ ขอไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนของผู้ที่ เกิดในปีกุนในช่วงสิบห้าวันดังกล่าวนี้ ขอไพ่บ่งบอกให้กับชาวปีกุนด้วยเถิดเก้าเหรียญนะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะของความสำเร็จนะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับนำมาซึ่งผลประโยชน์รายรับรายได้เข้ามาในทิศทางที่ดีด้วยความเป็นเก้าเหรียญนะครับจับทำอะไรที่ท่านทุ่มเทลงไปก็เกิดความสำเร็จในการที่จะได้ผลตอบรับผลตอบแทนเข้ามานะครับก็เป็นช่วง เส้นทางของความเจริญเติบโตในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาจากความสำเร็จของท่านที่เปลี่ยนพยายามที่ทุ่มเทนะครับไม่ได้มาโดยปาฏิหาริย์นะครับแต่มาด้วยความสำเร็จการทุ่มเทด้วยพลังกายพลังใจในการบากบั่นในการต่อสู้นะครับลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับแล้วก็ราชาถือเหรียญนะครับก็บ่งบอกถึงการที่ท่านมีเชิงกลยุทธ์มีวิธีบริหารจัดการที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับก็จับทำอะไรก็เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาที่จะกอบโกยผลประโยชน์ทางการเงินทรัพย์สินเข้ามาเติมเต็มอย่าง ต่อเนื่องเป็นระยะระยะทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวด้วยความมั่นคงนะครับก็ไปสู่เส้นทางที่ท่านจะกอบโกยเงินทองผลประโยชน์ให้ท่านสู่ ความเป็นผู้ที่มั่งมีสีสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ หนึ่งถ้วยนะครับ โอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆที่จะมีเข้ามานะครับในช่วง สิบห้า วันนี้นะครับทางสังคมนะครับก็สนับสนุนส่งเสริมเปิดโอกาสดีๆให้กับชาวปีกุนนั้น ได้มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับก็เป็นโอกาสดีๆใครที่ว่างงานนะครับก็มีโอกาสถูกหยิบยื่นโอกาสเข้ามาให้ได้ มีการว่าจ้างนะครับได้มีงานทำหรือบางท่านนะครับก็จะไตร่ตรองจากสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้นะครับที่จะอำนวยคุณประโยชน์ให้ท่านมีโอกาสในการสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองเมื่อมีทุนพร้อมมีทรัพยากรพร้อมในการที่จะดำเนินธุรกิจของตัวเองนะครับแล้วก็สภาวะทางสังคมที่จะอำนวยประโยชน์ให้กับท่านก็ทำให้ท่านนั้นสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆ นะครับในการที่จะบางท่านที่มีความสำเร็จอยู่แล้วมั่นคงอยู่แล้วก็จะมีการต่อยอดมีการขยับขยายสาขาอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ใหญ่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีโอกาส เป็นธุรกิจอะไรของตัวเองนะครับก็จะเป็นโอกาสดีๆงามๆในช่วงนี้นะครับที่จะทำให้ปีกุนนั้น เปิดโอกาสของการสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองขึ้นนะครับในการที่จะไปสู่ความสำเร็จและก่อโกยผลประโยชน์นะครับ The Magician นะครับก็มาบอกนะครับว่าท่านมีศักยภาพสูงนะครับไม่ว่าจะโปรเจกต์ใหม่แค่ไหนก็ตามมีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ก็ตามนะครับท่านก็จะดำเนินการและก็เรียนรู้นะครับในการที่จะสร้างโอกาสของความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีเป็นนักแร่แปรธาตุที่ดีนักพลิกวิกฤตได้เป็นโอกาสนะครับ ก็เป็นผู้ที่มีเชิงกลยุทธ์ที่ดีแล้วก็ผสมกับอาจจะมีเชิงแกมโกงนิดๆนะครับที่มาเล่ห์เหลี่ยมเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้ท่านไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะโครงการใหม่โครงการเก่าจะขยายต่อยอดอะไรก็ตามนะครับ และก็เป็น สิบห้าวันที่ท่านมีศักยภาพในการกวักเรียกเงินเป็นเด่นเป็นพิเศษนะครับด้วยความเป็น The Magician นั้นนะครับท่านจะ มี การดำเนินการใดๆก็ตามการสื่อสารการเจรจาอะไรคำพูดคำจาจะกวักเรียกเงินเข้ามาในทิศทางที่คล่องตัวนะครับ ก็เป็นเส้นทางของที่จะสร้างความรุ่งเรืองความสำเร็จผลประโยชน์เข้ามา ด้วย ทรัพย์สินเงินทองมากมายกับผลประโยชน์ที่จะได้รับนะครับแต่ท่านก็ยังมีปัญหาเดิมๆอยู่นะครับก้าวไม้เท้านะครับแต่ท่านก็จะ ได้สร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันป้องกันในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่ยังวนๆเวียนๆก็มาอาจจะเกี่ยวข้องกับระหว่างนายจ้างลูกจ้างลูกน้องกับหัวหน้าอะไรนะครับที่เป็นปัญหา เดิมๆนะครับที่มีการกระทบกระทั่งกันบ้างหรือได้รับความร่วมมือไม่เต็มที่เท่าไหร่จึงอาจจะต้อง พยายามในการเคี่ยวเข็นในการที่จะ สร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันหรือแนวทางป้องกันนะครับที่จะให้ได้รับพลังร่วมแรงร่วมใจกันในทิศทางที่ดีเพื่อที่จะไปสู่ของความสำเร็จเติบโตรุ่งเรือง ร่วมกันนะครับที่จะให้เกิดผลประโยชน์ร่วมน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับก็เป็นโอกาสดีๆจะต้องแก้แม้จะมีปัญหาเข้ามาก็แก้ได้อะไรที่เป็นอารินะครับก็จะถูกกำจัดออกไปนะครับแล้วก็เริ่มโอกาสอะไรใหม่ๆดีๆที่จะเจริญงอกงามต่อไปนะครับไม่ว่าปัญหาจะเข้ามาจุกจิกแค่ไหนปัญหาเดิมๆนะครับที่รู้แนวทางในการแก้ไขรู้แนวทางในการรับมือรู้แนวทางในการสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำสำหรับบางสถานการณ์นะครับหรืออะไรที่ป้องกันไม่ได้ก็รู้จักเรียนรู้วิธีแก้ไข ได้อย่างรวดเร็วเบ็ดเสร็จและก็บริหารให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับและการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแปด ไม้เท้านะครับหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นนะครับแม้จะเริ่มต้นแล้วก็มีการพัฒนาเติบโตนะครับขยายอาณาเขตขยายพุ่งตัวอย่างรวดเร็วเรียกว่ารอบทิศทาง ทั้งแปดทิศนะครับที่ท่านกระจายความเติบโตออกไปนะครับก้าวไปถึงต่างประเทศได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับหรือใครที่รอในเรื่องหุ้นส่วนอะไรก็ตามกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับก็ได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับเป็นหุ้นส่วนที่ดีอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะครับมาร่วมหุ้นลงทุนให้กับท่านที่จะพัฒนากว้างขวางโอกาสไปทำธุรกิจในต่างประเทศนะครับก็จะเกิดขึ้นกับการเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆที่จะมี เข้ามานะครับบางคนก็มีโอกาสเดินทางไปรับตำแหน่งในต่างประเทศได้ด้วยสำหรับการเลื่อนความเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานหรือในเรื่องของธุรกิจนะครับที่อาจจะเดินทางไป ในดินแดนใหม่นะครับแปดถ้วยนะครับก็บ่งบอกออกจากสภาวะที่ไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์แล้วก็ก้าวไปสู่ดินแดนที่รุ่งเรืองกว่าเดิมในถิ่นที่แดนไกลกว่าที่ปัจจุบันนะครับสำหรับบางท่านอาจจะมีการเดินทางโยกย้าย ไปหาที่ทำเลใหม่ในต่างประเทศก็ได้ในต่างจังหวัดก็ได้นะครับที่เป็นดินแดนที่จะมีความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะมีการขยายตัวการ พัฒนาความเติบโตอย่างต่อเนื่องและเรื่องที่เก้านะครับแต่ท่านก็ยังมีเรื่องของการคุ้นคิดอยู่เช่นกันนะครับ เก้าดาบนะครับที่อาจจะมีความวิตกกังวลในช่วงนี้นะครับด้วยอาจจะเป็นสภาวะของชาวปีกุลบางทีนะครับกลัวว่าสถานการณ์ต่างๆ ที่ลงทุนลงแรงเอาไปนั้นนะครับกลัวจะไม่ได้ผลตอบรับ เท่าที่หวังที่ปรารถนาจึงอาจจะมีความคิดวิตกกังวลหรือในสภาวะของ การร่วมแรงร่วมมือร่วมใจของลูกน้องอะไรบางทีนะครับอาจจะมีความกระด้างกระเดื่องบ้างอะไรบ้างหรือมีปัญหาอะไรที่ไม่ค่อยสอดคล้องกันแล้วก็ต้องแก้ไขต้องจัดการนะครับแต่อาจจะทำให้ ชาวปีกุลนั้นอาจจะกังวลในสภาวะต่างๆได้ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตาม สภาวะต่างๆนั้นก็จะอยู่ในระเบียบที่ดีนะครับไม่ได้สร้างปัญหาอะไรที่จะบ่งบ่งบอกถึงสภาวะของการที่จะมาทำให้เกิดอันตรายใดๆต่อ เจ้าปีกุลนะครับเพียงแต่อาจจะกังวลจนเกินเหตุไปซึ่งอาจจะเป็นตัวบั่นทอนในการที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมอันนี้เจ้าปีกุลก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับการคิดมากอะไรกับสถานการณ์ต่างๆบางทีเราก็คิดเองเออเองนะครับเรา ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นำมาคิดดังกังวลซึ่งบางทีปัญหาอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อถึงเวลานะครับแต่บางทีก็มีความกังวลกลัวไปบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็พยายามสร้างจิตใจแจ่มใสให้เบิกบานนะครับก็จะเป็นพลังที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาไอ้ท่านนั้นมีสมองโลดเล่นในการคิดวางแผนอะไรก็ตามนะครับแต่ถ้าเราไปกังวลไปกลุ้มใจนะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับบ้างอะไรบ้างแทนที่ความคิดของเราจะโลดเล่นนะครับก็อาจจะเป็นเรียกว่าตื้อก็ได้นะครับที่บางทีมันเส้นผมบังภูเขานะครับปัญหาง่ายๆบางทีเราก็มองข้ามไป แล้วก็อะไรที่ ง่ายมองเป็นยากอะไรที่ยากอยู่แล้วก็มองยิ่งยากขึ้นไปอีกนะครับแต่ถ้าสมองเราปลอดโปร่งนะครับมีพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับ เราก็จะเห็นอะไรที่ยากนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายไปหมดนะครับคิดทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายได้รวดเร็วนะครับก็จะทำให้มีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับแล้วก็มีการพัฒนาเติบโตอะไรที่ยังไม่กระจ่างชัดนะครับท่านอาจจะมีการเรียนรู้ศึกษารายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการงานนะครับเพราะว่าไพ่ ต่อมาในการที่จะเกิดลาภผลนะครับเด็กถือถ้วยคือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับศึกษาอะไรที่เรายังไม่มีประสบการณ์ศึกษาอะไรที่เรายังไม่เข้าใจนะครับก็สร้างประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีเกิดโชคลาภ เรียกว่าในเรือนของลาภะนะครับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆมาพัฒนานะครับออกจากความชักช้านะครับบางทีเรามีความไม่กระจ่างชัดแล้วก็มีการลังเลกังวลกลัวว่าจะเดินหน้าแล้วก็ไม่พุ่งตัวเท่าที่หวังหรือไม่สำเร็จเท่าที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นจึงอาจจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับเพื่อเพิ่มคุณภาพศักยภาพในการบริหารในการจัดการนะครับก็จะทำให้ชาวปีกุนนั้นไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามก็จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้ง่ายดายรวดเร็วนะครับแล้วก็อะไรที่ลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับก็จะได้รับโอกาสดีๆที่จะเกิดความสำเร็จเข้ามาสมการรอคอยสมกับการลงทุนลงแรงเอาไว้คุ้มค่ากับการตอบแทนที่ได้รับผลประโยชน์ของกอบโกยเข้ามานะครับท่านมีพลังมี passion นะครับเพราะว่าไพ่ที่จะบ่งบอกใน อัศวินถือไม้เท้านะครับท่านจะมีศักยภาพสูงมีพลังประดุจดังแรงม้าในการที่จะขับเคลื่อนการงานธุรกิจในเดินหน้าพุ่งตัวนะครับอาจจะมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอบรมสัมมนาอะไรเพิ่มเติมนะครับไปศึกษางานนอกพื้นที่นะครับศึกษารายละเอียดทางโลกโซเชียลอะไรมากยิ่งขึ้นที่เกี่ยวข้องกับการงานธุรกิจของเรานะครับอะไรที่ยังคลุมเครือยังไม่มีความกระจ่างชัดด้วยความเป็นเจ็ดดาบนะครับซึ่งเป็นตัวถ่วงที่ให้การบริหารการงานของเราชักช้าล่าช้านะครับไม่สู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วจึงอาจจะต้องมีเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับเด็กถือถ้วยเพื่อ นำทักษะใหม่ๆไอเดียดีๆเข้ามานะครับมาพัฒนาออกจากสภาวะความกังวลความการที่เราไม่กระจ่างชัดในบางอย่างนะครับเราก็จะมีความกังวลถ้าบางท่านนะครับบางทีไม่ต้องคิดอะไรง่ายๆอย่างเราไปทำงานใหม่ๆถูกว่าจ้างไปทำงานบางทีเราก็มีความกังวลอยู่ในใจแล้วว่าไม่รู้เราจะทำงานได้ดีหรือเปล่าอยู่จะผ่านการทดลองหรือเปล่าเรา มีความรู้งานที่เราไปทำนั้นสักแค่ไหนก็นี่คือสภาวะของความคิดกังวลนะครับแต่ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับว่าเราเมื่อเรามี ประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ก็ตามนะครับแต่เมื่อเราเชื่อมั่นอยากจะทำงานนะครับเราก็ต้องมีความใส่ใจมีความรักมีความตั้งจิต ตั้งใจในการที่จะดูแลบริหารและพร้อมที่จะเข้าไปดูแลก็ไปเรียนรู้ไปศึกษางานนะครับอะไรที่ไม่รู้เราก็ต้องเรียนรู้อะไรที่ยังไม่เข้าใจเราก็ทำความเข้าใจเพื่อหาประสบการณ์เรื่อยๆแล้วก็พัฒนาไปสู่การเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับนี่ก็ลักษณะ ของ ง่ายๆในวิธีกังวลที่ทำให้เป็นตัวที่กลัวอยู่ในจิตใจนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นชักช้าได้ด้วยเช่นกันแต่ถ้าเราทำจิตใจปลอดโปร่งอย่างที่กล่าวมานะครับแล้วก็อะไรที่ไม่รู้เราก็ไม่เก็บว่ากังวลเพียงแต่เราไปหาโอกาสในการเรียนรู้ตามผู้อื่นบ้างก็ได้ตามผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพื่อที่จะ ศึกษารายละเอียดอะไรต่างๆก็จะทำให้เราได้ไอเดียหลากหลายเทคนิคดีๆนะครับที่จะนำมาสร้างโอกาสของการเริ่มต้นดูแลบริหารให้การงานธุรกิจของเราเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องไม่ชักช้าไม่ล่าช้านะครับก็จะทำให้เราแก้ปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ดีด้วยแล้วก็บริหารมีคุณภาพด้วยนะครับแล้วก็สร้างโอกาสของการดึงดูดเม็ดเงินเข้ามากับความสำเร็จนะครับก็เป็นช่วงนี้ ก็ส่งผลให้การเงินของชาวปีกุนนะครับเงินก็มาหลากหลายเส้นทางนะครับด้วยความเป็นเก้าเหรียญใบแรกขึ้นมานะครับท่านจะลงทุนใน แขนงใดในธุรกิจใดก็ตามนะครับก็จะเกิดความสำเร็จจะเปิดโครงการใหม่ก็ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จที่จะกอบโกยผลประโยชน์นะครับอะไรที่ลงทุนเอาไว้แล้วลงทุนลงแรงเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเกิดผลประโยชน์เข้ามาอะไรที่มีการรอคอยอะไรที่ยังไม่เติมเต็มนะครับก็จะเกิดความสำเร็จ อะไรที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีการขยายตัวเติบโตมากยิ่งขึ้นสร้างโอกาสใหม่ๆต่อยอดที่มั่นคงอยู่แล้วหรือขยายสาขาอะไรก็ตามนะครับก็เป็นช่วงของการที่ท่านจะกวักเงินเรียกเงินกอบโกยเงินมาโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาใดๆนะครับที่จะดึงดูดเงินมาเด่นเป็นพิเศษในช่วง สิบห้าวันดังกล่าวนี้นะครับหรือนักบริหารจัดการนัก ดำเนินการในระดับโตๆนะครับที่มีกลยุทธ์ที่ดีในการที่จะบริหารให้มีรับผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับ ดึงดูดเงินตราทั้งในประเทศต่างประเทศเข้ามาเติมเต็มนะครับก็เป็นโอกาสที่ดี สำหรับบางท่านนะครับในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาด้วยนะครับนอกเหนือจากเส้นทางการงานความสำเร็จแล้วนะครับคนที่ว่างงานก็มีจะมีงานทำมีรายได้เข้ามาหรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงสำหรับบางท่านนะครับถ้าก็มีพื้นฐานในการเสี่ยงดวงก็มีโอกาสในการที่จะได้เงินจากการเสี่ยงดวงนั้นเข้ามาด้วยหรือบางคนนะครับ โดยพลังแห่งเสน่หาพลังแห่งความเมตตาอบอ้อมอารีนะครับบางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใจดีนะครับมอบโอกาสดีๆทางการเงินก็มาเติมเต็มเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับ หรือบางทีเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถหรือไม่ก็ อาจจะเป็นของที่มีมูลค่าอะไรมากมายนะครับที่เข้ามาเติมเต็มก็เป็นโอกาสดีๆที่จะได้รับเข้ามาด้วย เรียกว่าถูกโฉลกถูกชะตานะครับที่ ได้รับความอบอ้อมอารีเข้ามาเติมเต็มซึ่งบางทีท่านก็คาดไม่ถึงนะครับว่าการเงินจะได้รับ กับทรัพย์สินหรือเงินสดเงินก้อนอะไรก็ตามแต่นะครับเพราะว่าเด็กถือถ้วยก็บ่งบอกถึงสภาวะอะไรที่เป็นโชคลาภเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่บางทีก็คาดคิดไม่ถึงว่าจะได้เข้ามานะครับก็จะเข้ามาเติมเต็ม ได้ในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องรายจ่ายในช่วงนี้นะครับ ผู้ที่เป็นเจ้าปีกุนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในสภาวะของ ก้าวไม้เท้าขึ้นมานะครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็เจ็ดดาบขึ้นมานะครับในการที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วย ใครที่มีลูกน้องที่ดูแลในเรื่องเกี่ยวกับบัญชีเงินทองทรัพย์สินอะไรก็ตามแต่นะครับอันนี้ก็หมั่นตรวจสอบหมั่นดู รายละเอียดอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะมีใครจดจ้องนะครับอยากจะกอบโกยผลประโยชน์ของท่านได้ด้วยนะครับที่เห็นผลกำไรเข้ามามากมายกับความสำเร็จและก็จะมีการเปลี่ยนบัญชีการโยกย้ายถ่ายเทอะไรก็ตามแต่ที่จะเกิดผลประโยชน์กับ ตัวเองที่ดูแลผลประโยชน์อยู่นะครับอันนี้ก็ต้องหมั่นตรวจสอบด้วยนะครับเพราะว่าบางทีกว่าจะรู้ก็ถูกกอบโกยไปหลายแสนหลายล้านแล้วก็มีสำหรับบางท่านนะครับซึ่ง หมอเองก็เคยเห็นตัวอย่างนะครับที่ ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับบางคนก็ถูก ยักยอกไปแล้วเป็นแสนเป็นล้านกว่าจะรู้นะครับก็ไม่สามารถกู้เงินคืนกลับมาได้นะครับก็อันนี้ก็ต้องหมั่นตรวจสอบหมั่นเช็คดูในรายละเอียดด้วยนะครับก็ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยนะครับแม้จะมีความไว้วางใจก็ตามนะครับแต่ก็เรื่องเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครนะครับเงินเงินทองทองก็มักจะไม่ค่อยมีคำว่าญาตินะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ดูรายละเอียดด้วยนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยในเส้นทาง ทางการเงินที่จะสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันดูแลไม่ให้เกิดความบาดเจ็บทางการเงินทรัพย์สินเงินทองนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวปีกุนในช่วง สิบห้า วันนี้นะครับคนที่โสดนะครับป้ายเก้าเหรียญขึ้นมา ใบแรกก็บ่งบอกสภาวะของความเป็นโสดอย่างเหนียวแน่นเช่นกันนะครับ ที่ ท่านก็มีความสุขดีนะครับกับการใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองแม้จะอยู่ลำพังก็ตามนะครับก็มีความสุขเบิกบานมีใช้มีจ่ายกินอิ่มนอนหลับสุขสบายนะครับก็ยังไม่อยากมีใครเข้ามาช่วยใช้ทรัพย์สินเงินทองนั่นเองก็อยู่แบบโสดๆไม่อยากมีข้อห่วงผูกมัดอะไรนะครับก็อยู่แบบสุขสบายก็มีความสุขดีนะครับ แม้จะไม่มีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เข้ามาก็ตามนะครับส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสนะครับคนโสดมีโอกาสในการจะพบรักได้ด้วยในช่วงวันดังกล่าวนี้นะครับมีทั้งรักที่ดีๆที่มีเข้ามานะครับแล้วก็มีทั้งรักที่อาจจะเข้ามาทำให้ปวดหัวได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบอย่างถี่ถ้วนนะครับก็ไม่ควรที่จะรีบด่วนปรีพลามในการที่จะตัดสินใจมอบใจไปให้ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ดูไปนานๆนะครับใช้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ เพราะโอกาสของเจอรักดีๆก็มีนะครับด้วยความเป็นเดมิเชียนท่านจะดึงดูดรักเข้ามาได้ง่ายๆนะครับช่วงนี้เรียกว่ามีพลังแห่งความเป็นเสน่ห์ความมีออร่านะครับที่จะดึงดูดใครเข้ามาเป็นหนึ่งถ้วยนะครับสร้างโอกาสรักดีๆได้ด้วยเช่นกันนะครับอาจจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคงทางการงานการเงินนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ใจดีสายเปย์ด้วยอ่าสายเปย์ด้วยนะครับไม่ใช่สายเปย์สายเปย์นะครับที่อาจจะเข้ามาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์แล้วก็ให้เจริญงอกงามต่อไปมีการพัฒนาเติบโตอย่างรวดเร็วได้ด้วยสำหรับบางคนนะครับด้วยความเป็นแปดไม้เท้านะครับในเรือนของปัตตานีการพบรักหนึ่งถ้วยนะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันที่จะพัฒนาเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้ด้วยเช่นกันสำหรับรักดีๆของบางท่านชาวปีกุนที่จะมีเข้ามานะครับ ส่วนบางคนก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่เจ็ดดาบขึ้นมาก็ระมัดระวังด้วย แล้วก็เก้าไม้เท้านะครับแล้วก็เก้าดาบนะครับก็จะเจอสภาวะรักอะไรที่เข้ามาบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นดีเห็นงามหรือไปเจอรักที่ต้องมีคู่แข่งรักที่ต้องมีความพยายามหรือรักที่มีอะไรปกปิดซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ทำให้คิดมากในภายหลังได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็พยายาม ดูแลก่อนที่จะตัดสินใจมอบความรักให้ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับให้มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าในเรือนปัตตานีแปดไม้เท้าขึ้นมานะครับการได้รับการพัฒนาให้ความรักความสัมพันธ์นั้นขยายตัวเติบโตในความรักความสัมพันธ์มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับเติมรักที่ล้นใจหนึ่งถ้วย นะครับมองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันด้วย ความมั่นคงนะครับราชาถือเหรียญก็ทำให้เปี่ยมไปด้วยความสุขในความรักความสัมพันธ์ด้วยความเป็นเก้าเหรียญนะครับที่ใช้ชีวิตมีพร้อมสรรพในทุกอย่าง นะครับแม้จะมีอะไรก็มาบั่นทอนทำให้เสียความรู้สึกบ้างก็ตามนะครับก็จะรู้จักใช้อะไรที่เป็น ที่สดชื่นแจ่มใสเบิกบานไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาที่ดีๆนะครับด้วยมาตุรสวาจาปิยวาจาอะไรก็ตามแต่นะครับด้วยความเป็นเดเมชิกเชียนนะครับในการที่จะโน้มน้าวสื่อสารสื่อสารให้ทำความเข้าใจกันอย่างมีคุณค่านะครับเติมพลังที่เป็นความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับที่เป็นเด็กถือถ้วยอะไรที่ไม่เคยมอบให้นะครับที่มีความอ่อนหวานความรู้สึกดีๆสดชื่นแจ่มใสก็มาเติมเต็มนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเจริญงอกงามอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีเป็นรักที่ล้นใจรักที่ล้นเหลือซึ่งกันและกันนะครับบางคู่ก็จะมีการเดินทางไป กระชับความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะครับไม่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับไปเติมพลังแห่งความสุขความอบอุ่นไปท่องเที่ยวด้วยกันในช่วงสิบห้าวันนี้นะครับทั้งในประเทศบางคนก็ที่ฐานะดีนะครับก็เดินทางไปต่างประเทศไป เที่ยวหาความสำราญร่วมกิจกรรมอะไรที่เป็นทริปดีๆเข้ามานะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นงอกงาม ต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแม้บางคู่จะมีอะไรก็มาเป็นปัญหาบั่นทอนก็รู้จักอย่างที่กล่าวนะครับรู้จักการเจรจาการคุยกันเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนี่ก็ด้วยด้วยภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เกิดในปีกุนนะครับในสิบห้าวันหลังจากที่ท่านเข้ามาชมคลิปนี้ของชาวปีกุนนะครับก็ขอให้ชาวปีกุนทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความเจริญงอกงามมั่นคงรุ่งเรืองมีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ